เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรำปราตามวิถีชาวบ้าน แต่คือประสบการณ์จริงที่ติดตรึงอยู่ในห้วงสำนึกของผมมาจนถึงทุกวันนี้ มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเลย จังหวัดที่เต็มไปด้วยขุนเขา สายหมอก และป่าลึกอันเวิ้งว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณที่เราเรียกกันว่า ภูหลวง ซึ่งไม่ใช่ภูเขาธรรมดา แต่เป็นดินแดนที่ซ่อนเร้นความลี้ลับดำมืดเอาไว้มากมาย เกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะเข้าใจ ผมชื่อสมชาย หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าพี่ชาย ผมเป็นคนชอบการผจญภัย ถ่ายทำสารคดีแบบสมัครเล่น ไปไหนมาไหนก็ต้องมีกล้องคู่ใจไปด้วยเสมอ ผมมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีก2 คน คือปรีชา ไอหนุ่มไอทีผู้เชี่ยวชาญเรื่องอุปกรณ์และแผนที่ดาวเทียม และดาว หญิงสาวผู้เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น รักธรรมชาติ และมีความเชื่อเรื่องเร้นลับเหนือธรรมชาติอยู่บ้าง วันนั้นเราตั้งใจจะเข้าไปสำรวจป่าลึกของภูหลวง หลังจากได้ยินข่าวลือเรื่องน้ำตกซ่อนเร้น และเทวสถานโบราณที่สาบสูญ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเล่าลือกันว่ามีอยู่จริง แต่ไม่มีใครเคยไปถึงและกลับมาเล่าเรื่องราวได้อย่างสมบูรณ์ บ้างก็ว่ามันเป็นที่อยู่ของเจ้าป่าเจ้าเขา บ้างก็ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงกล้าคอยพิทักษ์อยู่ และแน่นอน ชาวบ้านทุกคนต่างก็เตือนพวกเราว่า อย่าได้เข้าไปลึกเกินไปนัก ป่าที่นั่นมันมีชีวิต และมันก็หวงของของมัน แต่ในความมุ่งมั่นของนักสำรวจอย่างพวกเราคำเตือนเหล่านั้นกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่โหมกระพือความอยากรู้อยากเห็นให้ลุกโชนยิ่งขึ้น เราเตรียมอุปกรณ์ยังชีพอย่างครบครัน มีทั้งเครื่องนำทาง GPS รุ่นล่าสุด กล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง โดรนสำรวจ และแบตเตอรี่สำรองที่อัดแน่นเต็มพิกัด เรามุ่งหน้าสู่จุดที่เชื่อว่าเป็นประตูทางเข้าสู่ป่าลึกนั้น ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น ช่วงแรกของการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ป่าไม้เขียวขจี อากาศสดชื่น เสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าว กลิ่นดินและพืชพันธุ์ชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย เราเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นทางที่ชาวบ้านเคยใช้เข้าไปหาของป่า แต่ก็ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานแล้ว เพราะมีต้นไม้และเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมจนแทบจะกลืนหายไปกับผืนป่า ปรีชาคอยดูแผนที่และ GPS อย่างไม่คาดสายตา เพื่อให้แน่ใจว่าเรายังคงอยู่ในเส้นทางที่วางไว้ พี่ชายครับ ดูนี่สิ ปรีชาร้องบอก น้ำเสียงเริ่มมีแววแปลกใจ GPS มันบอกว่าเราเดินวนอยู่ตรงนี้มา2 รอบแล้วนะ ทั้งที่เราก็เดินตรงมาตลอด ผมขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เป็นไปได้นะ หรือว่าสัญญาณมันเพี้ยน ไม่หรอกครับ สัญญาณชัดแจ๋วเลย ผมว่ามันแปลกๆนะ ดาวมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวง ฉันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันครับพี่ชาย เหมือนมีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาเลย ผมพยายามปลอบใจเพื่อนๆ คิดมากไปนะ ป่ามันก็เงียบแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก อาจจะเป็นแค่สัญญาณรบกวน เราเดินหน้าต่อกันเถอะ แต่ถึงแม้จะพูดออกไปอย่างนั้น ลึกๆในใจผมเองก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ความเงียบในป่ามันไม่ใช่ความเงียบสงบแบบธรรมชาติ แต่มันเป็นความเงียบที่กดดัน เหมือนเสียงทุกอย่างถูกดูดกลืนหายไป จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจของตัวเองเต้นตุบๆ เราเดินต่อไปอีกหลายชั่วโมง ปรีชายังคงบ่นเรื่อง GPS ที่ดูเหมือนจะพาเราวนไปวนมาซ้ำหลายครั้ง เราเจอต้นไม้ใหญ่ที่มีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งเรามั่นใจว่าเคยเห็นมาแล้วอย่างน้อย2 ครั้ง แต่เราก็พยายามจะมองข้ามมันไป พยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญ หรือความเหนื่อยล้าที่ทำให้เราสับสน พอตะวันเริ่มลับขอบฟ้า เราก็ตัดสินใจตั้งแคมป์ริมลำธารเล็กๆ แห่งหนึ่ง ปรีชากางเต็นท์ ส่วนดาวก็ช่วยผมก่อไฟเล็กๆ เพื่อทำอาหาร ท่ามกลางบรรยากาศที่เริ่มหนาวเย็นลงเรื่อยๆ ขณะที่เรากำลังกินข้าวกันอยู่นั้น เสียงกระซิบแผ่วๆที่ไม่ใช่เสียงลมพัด ก็ลอยมาเข้าหูผม ผมชะงักช้อนในมือทันที ได้ยินอะไรไหม ผมถามเพื่อนๆ ปรีชาเงยหน้าขึ้นมาจากจานข้าว เสียงอะไรครับ เหมือนมีคนกระซิบ แถวแถวพุ่มไม้นั่น ผมชี้นิ้วไปทางป่าทึบเบื้องหลัง ดาวหน้าซีดลงเล็กน้อย ฉันได้ยินมาสักพักแล้วค่ะพี่ชาย มันเหมือนเสียงคนคุยกัน แต่จับใจความไม่ได้ ปรีชาหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาบันทึกภาพ เดี๋ยวผมลองอัดเสียงดูครับ เราทุกคนเงียบสนิท ตั้งใจฟัง เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม มันไม่ใช่เสียงเดี่ยว แต่เป็นหลายเสียงประสานกันเบาๆ เหมือนกำลังพูดคุยกัน แต่ไม่ใช่ภาษาที่เรารู้จัก มันฟังดูเหมือนเสียงกระซิบของคนแก่ๆหลายคนที่กำลังพึมพำอะไรบางอย่าง สลับกับเสียงหัวเราะแหบๆเบาๆที่ชวนให้ขนลุก ความหนาวเย็นเริ่มกัดกินไปถึงกระดูก ไม่ใช่จากอุณหภูมิที่ลดลง แต่จากความรู้สึกบางอย่างที่มองไม่เห็น
เราควรกลับไหมครับพี่ชาย ดาวถามเสียงสั่นเครือ ผมเองก็รู้สึกกลัว แต่ความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ความจริงยังคงมีอยู่ ยังก่อนหน้าอาจจะเป็นแค่สัตว์ป่าหรือเสียงลมกระทบกัน เรามาลองฟังอีกสักพัก ปรีชาค่อยๆ แพลนกล้องไปรอบๆ เขาพยายามจับภาพสิ่งที่กำลังส่งเสียง แต่มันก็ไม่มีอะไรให้เห็นนอกจากความมืดมิดของป่าทึบ แต่แล้วกล้องของปรีชาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ภาพกระตุกไปมา แล้วจู่ๆก็ดับไป เหมือนแบตเตอรี่หมดเกลี้ยง ทั้งที่เมื่อกี้เขายังบอกว่าชาร์จมาเต็มร้อย แบตหมดเหรอครับพี่ชาย ไม่น่าเป็นไปได้ครับพี่ชาย ผมเช็คแล้วเต็มร้อยแน่นอน ปรีชาพยายามเปิดกล้องอีกครั้ง แต่ก็ไร้ผล คืนนั้นเรานอนกันไม่สนิท เสียงกระซิบยังคงตามหลอกหลอนมาจนถึงเช้า ยิ่งดึกยิ่งเหมือนเสียงนั้นเข้ามาใกล้เต็นท์ของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ดาวเอาแต่สวดมนต์พึมพำอยู่ในเต็นท์ ส่วนผมกับปรีชาก็ต้องคอยผลัดกันตื่นมาดูลาดเลา แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ พอรุ่งเช้า เราตัดสินใจจะลองเดินหาทางออกอีกครั้ง แต่ในใจก็เริ่มยอมรับแล้วว่า เราอาจจะหลงป่าเข้าให้แล้วจริงๆ ขณะที่เรากำลังเก็บสัมภาระอยู่นั้น ปรีชาก็สังเกตเห็นบางอย่าง พี่ชาย ดูนั่นสิครับ เขาชี้ไปที่พื้นดินเบื้องหน้า เป็นร่องรอยของทางเดินเก่าแก่ ที่ดูเหมือนจะไม่เคยถูกใช้งานมานานแสนนาน มีมอสขึ้นปกคลุมไปทั่ว แต่ก็ยังพอสังเกตเห็นได้ว่าเป็นทางเดินที่ทอยาวลึกเข้าไปในป่า นี่มันทางอะไรกันเนี่ย ผมพึมพำ ในแผนที่ไม่มีบอกเลยนี่นา แต่ดูเหมือนจะตรงไปข้างหน้านะครับพี่ชาย ปรีชากล่าว อาจจะเป็นทางลัดไปสู่เทวสถานที่ว่าก็ได้ ดาวมองทางนั้นด้วยแววตาหวาดหวั่น ฉันว่าเราอย่าไปเลยนะครับพี่ชาย ทางมันดูน่ากลัวเกินไป แต่ความอยากรู้อยากเห็นของผมและปรีชาก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง นี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญที่เราตามหามาตลอดก็ได้ ใครจะรู้ ไปกันเถอะนาดาว อาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราเจอทางออกก็ได้ ผมพยายามปลอบใจและชวนให้เธอไปด้วย ดาวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมเดินตามพวกเราไปอย่างไม่เต็มใจนัก ทางเดินเก่าแก่เส้นนั้น พาเราเข้าไปในสวนที่ลึกที่สุดของป่า ต้นไม้สูงใหญ่เบียดเสียดกันจนแสงแดดส่องลงมาไม่ถึง บรรยากาศมืดสลัวและชื้นแฉะ มีกลิ่นอับของใบไม้ผุพังโชยมาเป็นระยะระยะ เสียงกระซิบที่เราได้ยินเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม ราวกับล้อมรอบตัวเราไว้ มันเหมือนกำลังเรียกชื่อใครบางคน ดาวพูดเสียงแผ่วเบา ผมเองก็รู้สึกได้เช่นนั้น ชื่อที่มันเรียกเหมือนจะเป็นชื่อที่ไม่คุ้นเคย แต่กลับรู้สึกคุ้นหูอย่างประหลาด จู่ๆ ทางเดินก็มาสิ้นสุดลงที่ลานกว้างแห่งหนึ่ง ซึ่งกว้างใหญ่กว่าที่ผมคาดไว้มาก ตรงกลางลานมีซากปรักหักพังของสิ่งปลูกสร้างโบราณ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยมอส และเถาวัลย์จนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าไปแล้ว ดูจากลักษณะแล้ว มันไม่เหมือนวัดวาอารามที่เคยเห็นในเมืองไทย แต่กลับมีรูปแบบที่แปลกตา คล้ายกับวิหารโบราณของชนเผ่าที่เคยอาศัยอยู่ในแถบนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน และที่น่าแปลกคือ ตรงกลางลานมีแท่นหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ดูคล้ายแท่นบูชายัญ มีลวดลายแกะสลักโบราณที่ดูน่ากลัวและขลังในคราวเดียวกัน
นี่แหละ นี่ต้องเป็นเทวสถานที่เราตามหาแน่ๆ ผมร้องด้วยความตื่นเต้น หยิบกล้องขึ้นมาเตรียมบันทึกภาพ ปรีชาก็เช่นกัน เขารีบหยิบโดรนขึ้นมาเตรียมปล่อยเพื่อถ่ายภาพมุมสูง แต่ดาวกลับยืนนิ่ง ตัวสั่นเทา ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด ไม่ ไม่ใช่ พี่ชาย เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ดาวร้องเสียงหลง ฉันรู้สึกถึงพลังงานที่น่ากลัว พวกเขาไม่ต้องการให้เราอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเอง บรรยากาศรอบตัวเราก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลานกว้างเงียบสงัดลงอย่างฉับพลัน ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลมพัดแม้แต่น้อย ความเงียบนั้นน่ากลัวกว่าเสียงใด อากาศรอบตัวหนาวเย็นเยือกจนผมรู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก แท่นหินตรงกลางลาน เริ่มมีไอน้ำสีขาวลอยขึ้นมาจางๆ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้ดังมาจากรอบตัว แต่ดังมาจากแท่นหินโบราณนั้น เหมือนมีใครบางคนกำลังเปล่งเสียงออกมาจากใจกลางของมัน กลับไป กลับไปซะ อย่าได้ล่วงเกิน เสียงนั้นแหบพร่า ฟังไม่เป็นภาษา แต่ผมกลับเข้าใจความหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ ปรีชากำลังจะปล่อยโดรน แต่จู่ๆโดรนในมือเขาก็มีแสงกระพริบแล้วก็ดับไป กล้องวิดีโอของผมก็เกิดอาการเดียวกัน ภาพบนหน้าจอเป็นคลื่นสัญญาณรบกวนก่อนจะมืดดับไปสนิท ดาวกรีดร้องออกมาสุดเสียง เธอชี้ไปยังเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ล้อมรอบลาน เธอเห็นอะไรบางอย่าง ผมมองตาม แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิด
แต่แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งตรงเข้ามาหาตัวผม รู้สึกหนักอึ้งไปทั้งร่าง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบคั้นหัวใจ ความรู้สึกอยากจะอยู่ตรงนั้นไปตลอดกาล อยากจะซึมซับพลังงานอันมหาศาลนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งน่ากลัวและน่าหลงไหลในคราวเดียวกัน เราต้องไป ผมตะโกนลั่น ความกลัวเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ พยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่มีทั้งหมด คว้าแขนปรีชาและดาว แล้วออกวิ่งสุดชีวิต เราวิ่งย้อนกลับไปตามทางเดินเก่าแก่เส้นนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เสียงกระซิบไล่ตามหลังมาติดๆ คราวนี้มันชัดเจนขึ้น และมีเสียงหัวเราะแหบพร่าของคนแก่ปะปนมาด้วย มันไม่ใช่เสียงที่น่าฟังเลยแม้แต่น้อย ป่ารอบตัวเราดูเหมือนจะเคลื่อนไหว ต้นไม้โอนเอ็นราวกับกำลังกั้นทาง เถาวัลย์ดูเหมือนจะยื่นออกมาเกี่ยวขา ทางเดินที่เคยเห็นก็ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปมา ไม่เหมือนทางที่เราเดินเข้ามาเลยแม้แต่น้อย พี่ชาย ดาวหายไป ปรีชาร้องบอก เสียงตื่นตระหนกสุดขีด ผมหันกลับไปมอง ดาวไม่อยู่แล้ว เธอหายไปจากข้างหลังผมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ดาว ผมตะโกนเรียกสุดเสียง แต่ก็มีเพียงเสียงสะท้อนกลับมา และเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะยิ่งดังขึ้น ราวกับกำลังเย้ยหยัน
เราวิ่งต่อไป ปรีชาหอบหายใจอย่างหนักจนแทบจะล้มลง แต่ผมก็พยายามลากเขาไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด เราวิ่งเหมือนคนบ้า ผ่านต้นไม้ลำธารเล็กๆ แล้วจู่ๆเราก็รู้สึกเหมือนหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง แสงแดดสาดส่องลงมาอีกครั้ง อากาศรอบตัวกลับมาสดใสเหมือนเดิม ความรู้สึกกดดันและเสียงกระซิบหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เราหยุดวิ่ง หอบหายใจอย่างหนักจนปอดแทบจะทะลัก ภาพแรกที่เห็นคือถนนลาดยางที่เราจอดรถไว้ นั่นหมายความว่าเราออกมาจากป่าแล้ว แต่เราออกมาจากป่าได้ยังไง เราออกมาจากป่าในทิศทางไหนก็ไม่รู้ และที่สำคัญ ดาวหายไปไหน วันนั้นเราเข้าแจ้งความกับตำรวจ ระดมกำลังชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ช่วยกันออกตามหาดาวอยู่นานหลายวัน แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเธอเลยแม้แต่น้อย กล้องถ่ายรูปและอุปกรณ์บางส่วนของเราหายไปหมด ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ภาพที่ปรีชาถ่ายไว้ในกล้องที่ดับไปก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกคนพยายามบอกว่า ดาวอาจจะพลัดหลงไปแล้ว หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออุบัติเหตุ ป่าแห่งนั้นได้พรากดาวไปจากเราแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมกับปรีชาต่างก็ไม่กล้ากลับเข้าไปในป่าอีกเลย ทุกครั้งที่นึกถึงเสียงกระซิบเหล่านั้น ผมก็ยังรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว บางที ป่าไม่ได้เป็นแค่ผืนป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่าอย่างที่เราคิด มันมีชีวิต มีจิตวิญญาณ มีพลังงานบางอย่างที่เร้นลับและน่าเกรงขามเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ และมันก็หวงของของมัน หวงดินแดนของมัน และอาจจะหวงแม้กระทั่งความลับที่มันซ่อนอยู่ข้างใน เรื่องราวลึกลับตำนานป่าในประเทศไทยยังมีอีกมากมาย และนี่เป็นเพียงหนึ่งในร้อย1,000เรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นไว้ภายใต้ร่มเงาของพงไพร แต่ละเรื่องต่างก็มีแง่คิดและปริศนาให้เราได้ครุ่นคิด และในครั้งหน้าเราจะพาคุณไปค้นพบเรื่องราวเร้นลับจากป่าอีกแห่งหนึ่ง ที่ไม่น่ากลัวน้อยไปกว่าภูหลวงเลยแม้แต่น้อย